แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมคลีนกันค่ะ เป็นเมล่อนมะพร้าวอ่อน รับรองว่าหอมหวานอร่อยแน่นอน ก่อนอื่นไปเตรียมเม็ดแมงลักนะคะนำไปแช่น้ำให้เขาพองตัวให้เต็มที่นะ ถ้าใครไม่ชอบแมงลักก็อาจจะใช้เป็นเมล็ดเจียก็ได้นะคะ อันนี้เราใส่เยอะนิดนึงนะ เพราะว่าซื้อมานานมากไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ก็คือรู้สึกว่ามันเสียเวลาในการแช่ เพราะฉะนั้นแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บไว้ได้นานหลายวันเวลาจะทานก็ตักเอาเฉพาะเม็ดแมงลักเนี่ยไปผสมกับเครื่องดื่มกับของหวานหรือว่าเมนูอื่นๆตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ใส่น้ำให้เยอะๆนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้มันเข้ากับน้ำพอมันเริ่มโดนน้ำเต็มที่เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นขาวๆนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้แช่อย่างต่ำ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้ามันไม่พองตัวเต็มที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราท้องอืดได้นะคะ อันนี้เราแช่ประมาณ 30 นาทีได้นะคะ จากนั้นก็ทานไม่หมดเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมต้มน้ำนมกับกะทินะคะ นมที่ใส่วันนี้ก็จะเป็นนมจืดปริมาณสัก 200 ml นะคะ จริงๆเราไม่ได้ตวงนะคะ ก็สามารถกะเอาได้เลย อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีกะทิค่ะ จากนั้นก็จะปรุงรสชาตินิดนึงนะ ก็จะมีเกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำเชื่อมหญ้าหวานค่ะ ใครไม่มีก็น้ำตาลนะคะ แต่ว่ามันก็จะไม่คลีนแล้วนะ ถ้าใส่น้ำตาลค่ะ น้ำผึ้งค่ะ กะกะเอาได้เลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากัน แล้วให้เรานำไปต้มค่ะ ไม่จำเป็นต้องต้มให้เดือดมากนะคะ เอาแค่เดือดเบาๆก็พอ แล้วก็คนจนน้ำผึ้งละลายให้เราชิมรสชาติดูนะ ถ้ามันหวานไม่พอก็เพิ่มความหวานได้ หรือว่าถ้าหวานเกินไปอาจจะเติมกะทิหรือนมลงไปก็ได้ค่ะ พอมันเริ่มเดือดเล็กน้อยให้เราใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปก็1ลูกนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนที่ใส่ไปก็คือ1ลูกเหมือนกันค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็รอให้เดือดอีกรอบค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เห็นไหมคะ พอมันเริ่มร้อนเดือดปุดๆนิดนึง แล้วก็ปิดเตาได้เลย จากนั้นก็อาจจะเปลี่ยนภาชนะก็ได้นะ ไม่ต้องใส่หม้อไว้ก็ได้เพื่อที่จะให้มันเย็นเร็วที่สุดนะคะ ต่อไปเราไปเตรียมเมลอนกันค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาหลายวันนะคะ สีเริ่มจะไม่สวยแล้วเนาะ ให้เรานำมาตักนะคะ ใช้ที่ตักผลไม้แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าใครไม่มีก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เหมือนที่เราทานนะคะ สี่เหลี่ยมประมาณนั้นก็ได้ค่ะ ก็ไปเริ่มเตรียมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ก็ตักเอาเม็ดแมงลักใส่ถ้วยนะคะ ปริมาณตามชอบเลย ทานเยอะไม่เป็นไรนะคะ แคลอรี่แทบไม่มีนะคะ คือแบบมีแต่น้อยมากนะคะ จากนั้นก็ใส่เมลอนลงไป ถ้าไม่มีเมลอนอาจจะเปลี่ยนเป็นผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะ อย่างแคนตาลูปก็ได้ค่ะ แล้วก็ตักน้ำที่เราต้มนะคะ ราดลงไปเลย กลิ่นของเขาค่อนข้างหอมมากนะคะ น้ำต้มก็คือจะหอมทั้งกะทิ หอมทั้งมะพร้าว หอมทั้งน้ำผึ้ง แล้วก็หวานกลมกล่อมอร่อยดีนะคะ ถ้าใครจะนำไปใส่น้ำแข็งเพิ่มก็ทำมันให้หวานขึ้นอีกนะ เดี๋ยวเวลาใส่น้ำแข็งแล้วมันจะจืดได้นะคะ ตกแต่งเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะได้ถ่ายรูปให้สวยงามนั่นเอง เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทำใส่ตู้เย็น แนะนำว่าทานตอนเย็นๆเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ หวานหอมนะคะ อร่อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนด้วยค่ะ ถ้าใครอยากจะลดแคลอรี่อีก ก็ลดกะทิลงได้นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าเอานม จืดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สวัสดีค่ะ